สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และ เอฟ ซี นะครับ พบกับช่องชุมชนคนเลี้ยงวัว Channel นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพามาชมการเลี้ยงวัวกลางทุ่งนะครับ ที่ละทุ่งสวนเสี่ยบอยนะครับ บ้านหนองปงใหญ่ วันนี้จะปล่อยแบบชิวๆสบายๆนะครับ กินฟาง เลี้ยงแบบสบายๆ ถ้าปล่อยในที่โล่งวัวมันจะไม่ค่อยเดินนะฮะ ทั้งหมดเจ็ดสิบตัว เลี้ยงง่ายนะครับ ส่วนมากที่คอกจะมีแต่วัวเล็กนะครับ เพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนนะครับ สองสามเดือนก็ส่วนใหญ่ เป็นพื้นที่กว้างมากครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้สารเคมีหรือยาในการกระตุ้นการเติบโตของวัวนะครับผม วัวพวกนี้เชื่องและขุนมากนะครับผม พวกนี้จะมีลูกหมดแล้วครับ อันนี้จะเป็นนาเสี่ยบอยนะครับ พาไปชมด้านนู้นนะครับ ช่วงนี้จะแล้งครับ วัวจะค่อนข้างผอมหน่อยหนึ่งนะครับผม พอกินแต่ฟาง แล้วก็หญ้าเสริมตอนเย็นหลังเข้าคอกนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมทั้งหมดมันจะอยู่ในรั้วหมดครับ มันจะกระจัดกระจายนี่จะเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ วัวกำลังเป็นหนุ่ม ช่วงแล้งวัวค่อนข้างผอมหน่อยนึง อาหารหลักจะเป็นฟางแห้งนะครับ รอฝนตกอย่างเดียวนะ รอหญ้าขึ้น วัวเกิดใหม่นะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ